จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงบาร์บี้มาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ โอเคค่ะธีมแรกนะคะ มาในธีมของคอสเพย์เลยเราก็คิดว่าเราจะแต่งเป็นเจ้าหญิงเงือกน้อยกับไข่มุกแสนวิเศษนะคะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ชื่อเรื่องมันจะประมาณนี้แหละทุกคนถ้าแปลเป็นไทยอะนะโอเค เราก็เลือกหางเงือกมาเลยนะคะ โอเคสำหรับหางเงือกเนาะน้องๆถามมาหลายคนเลยนะคะ หลายคนที่ว่าคือสองคนนะคะ <laughs> ถามว่าอ่าหามาจากไหนนะคะ ก็คือใส่โค้ดเนาะเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันจะแปะโค้ดไว้ให้แล้วกันนะคะ โอเคสีนะคะ ก็จะเป็นสีแบบชมพูกากเพชรแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับอ่าเปลือกหอยของเราเนาะเช่นเดียวกันกับหางค่ะ หางก็ต้องเป็นสีชมพูเอาเลือกไม่ได้หรอ เอ้าเสียดายจังเลือกไม่ได้เหรอเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลือกเองก็ได้นะคะ ปรับเป็นสีชมพูไปเลยนะคะ ชมพูแบบแป่นๆน่ะ ชมพูอมม่วง ชมพูแบบชมพูแบบบาร์บี้อ่ะยิ่งกว่าบาร์บี้อ่ะ <laughs> อันนี้คือชมพูแบบว่าเจ้าหญิงบาร์บี้นะคะเออขั้นกว่าของบาร์บี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวโอ้ยคือความจริงอ่ะหางของเขาจะมีความเป็นแบบชมพูสลับกับม่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบเราทำไม่ได้ไงเราได้แค่นี้นะทุกคนแต่คิดว่าแบบนี้ก็เหมือนแล้วนะโอเค ส่วนปลายหางนะคะ เราก็จะปรับเป็นแบบไล่สีแบบ ombre อะไรอย่างงี้นะคะนี่เห็นไหมปรับไปอ่อนแล้วน่ารักน่าชังซะไม่มีเลยมามาเลือกทรงผมกันดีกว่านะคะสำหรับเจ้าหญิงบาร์บี้น้อยของเราเนี่ยก็ต้องเป็นผมแบบสยายสยายแบบนี้แม่โอ้ มันจะได้สวยๆแล้วก็เอาสีนี้ไปเลยนะคะก๊อปปี้สีไว้เลยเนาะผสมกับผมทรงไหนดีอะเพื่อให้มันดูแบบสยายอยู่ใต้น้ำอะทุกคนอุ้ย ได้อยู่นะอะได้อยู่โอ้ my god อุ้ยทรงนี้สวยมาก สวยเกินไปไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาปรับสีกันอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอันนี้คือแบบตรงเป๊ะโอ้โห เลิศเลิศโอ้เลิศ โอเคต่อไปนะคะมาเลือกหน้ากันดีกว่านะคะ เครื่องหน้าของเราเนี่ยก็ต้องสวยนะคะอุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะอันนี้มีความแบบเป็นกะเป็นแบบอุ้ยอันนี้สวยมาก ไม่เคยใช้มาก่อนเลยมั้งเนี่ยแต่ดูเข้ากับน้องสุดๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือมงกุฎเพราะว่าเราเป็นเจ้าหญิงแห่งใต้ท้องทะเลไงเอออัญมณีนะคะก็ต้องเป็นสีชมพูอ่ะอยู่ไหนเนี่ยไออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่อัญมณีนะคะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยเลิศเลิศปังปังกันไปนะคะโอเคมีแบบว่าเอ่อสร้อยคอไหมคะคือเราต้องมีสร้อยคอแบบหอยมุกอะไรอย่างเงี้ยที่มันระโยระยานะคะจะได้เหมือนกับต้นฉบับเขาอุ้ ไหนดูซิมีสร้อยคอตรงไหนให้เราเลือกสรรบ้าง ตรงนี้มีไหมเอ่ยวิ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 อันนี้ได้อยู่ อันนี้น่าจะได้อยู่นะ โอ้ ดูเป็นระโยระเยนะคะ โอเค ปรับเป็นสีชมพูนะคะสำหรับอัญมณี เราจะไม่เอาชมพูเข้มมากดีไหม ถ้าเข้มมากมันดูกลืนกันไปไหมอะทุกคน แต่แต่ก็ได้อยู่นะ อุ๊ย มีคนแต่งเป็นสไปดี้ด้วยอะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเวลาเหลือเฟือทุกคน อุ๊ยทำเล็บดีกว่านะคะ เอาเล็บสีชมพูค่ะพี่ เอาชมพูอ่อนๆค่ะ ให้สวยสดใสเหมือนกับหนูอะค่ะ โอเค เก็บเงินก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังซื้อชุดได้ไม่ครบเลยนะ เราต้องทยอยเก็บเงินตามพื้นเยอะๆเลยอะทุกคน เอ๊ะ เราใส่อะไรเพิ่มดีไหม ใส่เออต่างหูสักหน่อยนะคะ พอดีว่าเป็นคนรวย เออเออเออแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมงกุฎเขาอะจะเป็นสีชมพูหมดเลยนี่ว่า นี่นี่นี่มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ แบบนี้เลย โอเค เราปรับสีกำไลข้อมือนิดนึงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลไข่มุกอันดามันของเรา <laughs> มาค่ะ ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะ มาดูซิว่าคนแรก โอ้ my god พ่อหนุ่มทหาร you are my everything หรือเปล่าอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราให้สักอาจสามดาวก็แล้วกันนะคะ สุดหล่อ อยากจะเดินเหมือนผู้คนบนดิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละเรื่อง คนละเรื่องเลย อันนี้คือเจ้าหญิงบาร์บี้นะคะ กับไข่มุกอันดามันของเขา โอเค อย่าลืมโหวตให้กันด้วยนะคะ อันนี้คนนี้เขาแต่งเป็นมาริโอใช่ไหมอื้อหืออะไรจะแซ่บขนาดนั้นคะสีปากน่ะ และผู้ชนะนั่นก็คืออู้ อ่ะไม่มีเรา <laughs> และมาในธีมของ Angel and Devil ค่ะ ซึ่งเราจะแต่งเป็น Barbie a Fairy Secret เลยนะคะอู้ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องโปรดของพี่อันมากเลยนะ ตอนพี่อันเด็กๆ คือแบบชอบดูมาก ดูมันทั้งวันอ่ะ มันจะมีไอ้ตุ๊กตาตัวหนึ่งอ่ะ อ่า ไม่ใช่ตุ๊กตาสีน้องเป็นแบบว่า อ่า เหมือนสัตว์เลี้ยงป้า เป็นแบบตัวสีฟ้าฟ้าชื่ออะไรอ่ะ ชื่อบูบิบหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค เราจะเลือกเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีแบบความคล้ายคลึงมากที่สุดเนาะเขาจะมีเส้นตรงแบบเหมือนเข็มขัดเป็นสีเงิน เราก็เอาอันนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ ดูคลับคล้ายคลับคลาที่สุดแล้ว แล้วก็เลือกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า สายเสื้อต้องไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็วางเป็นแบบสีผิวเราไปเลยเนาะ ที่เหลือเราก็จะเอาเป็นชมพูแบบบาร์บี้บาใจแบบนี้เลย ต่อด้วยการใส่แบบว่าสร้อยคอนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ อุ้ยต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยนะคะ โอเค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  ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย มันใส่สีไม่ได้หรอตรงอัญมณีอ่ะ อุ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อุ้ยเอาดีๆ เสื้อตัวนี้คือแบบใช้ได้กับบาร์บี้บ่อยมากเลยนะ <laughs> เหมือนเกิดมาเพื่อบาร์บี้โดยเฉพาะเลยค่ะ งงเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราเอ่อทำการหากระโปรงสักนิดนึงนะคะ กระโปรงเขาจะเป็นสีฟ้า สีฟ้าแบบสลับกับสีชมพูตรงชายกระโปรงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเลือกเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เลือกสีเขาเป็นสีแบบฟ้าๆนะคะไหนๆดูซิว่าเลือกอู้ เอาเป็นพาสเทลหน่อยไหมคือความจริงอะต้นฉบับมันจะออกฟ้าแบบเข้มๆแต่พี่อันคิดว่าเป็นพาสเทลแบบนี้แล้วมันสวยอะดูดิเห็นปะมันดูหวานมันดูกรุบว่ะมันดูแบวว่ะเออเราก็เพิ่มความหนาให้กระโปรงนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราปรับเป็นอาไปก๊อปปี้ก่อนนะคะแล้วก็เอามาวางเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยวิ น่ารักเด้อว่าไม่ได้น่ารักอยู่น่ารักอยู่แล้วต่อไปนะคะเราคิดว่ามันต้องมีอัญมณีหน่อยอะเนื่องจากว่าสร้อยอันแรกมันปรับอัญมณีไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องมาเอาสร้อยอันนี้ปรับเป็นอัญมณีสีชมพูแบบนี้เลยม่วงๆหน่อยเอาม่วงๆหน่อยมันจะได้ดูแบบว่าเออไม่กลืนเกินไปนะคะนี่นี่นี่สีประมาณนี้อุ้ยน่ารักอุ้ยได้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 ต่อไปนะคะเป็นนางฟ้าก็ต้องมีปีกแม่อุ้ยแต่ตอนแรกเป็นนางฟ้าไร้ปีกนะคะบอกไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีปีกแล้วค่ะปีกสวยด้วย <laughs> ไหนเลือกซีว่าจะอุ้ยอันนี้สวยนะอุ้ยอันนี้ได้อยู่นะไหนดูสิอุ้ยอันนี้สวยกว่าอันนี้เหมาะอันนี้เข้าอันนี้คืออันนี้คือดีดีเลิศประเสริฐสีโอเคเลือกรองเท้าเป็นแบบนี้เลยนะคะให้มันดูมีความเป็นแบบ fairy แฟใจ สวยๆกันไปนะคะวิเอาดีๆคือเหมือนมากเลยนะ <laughs> เหมือนเกินอะไรมันจะเหมือนขนาดนี้คะดูดิสวยไม่ไหวเลยอะต่อไปเราคิดว่าเรามาอ่าทำผมกันก่อนดีกว่านะคะซึ่งผมเขาเนี่ยจะเหมือนมัดด้านข้างใช่ไหมแต่พี่อันคิดว่าพี่อันอยากใช้เปียทุกคนคือเปียมันสวยไงแล้วมันเป็นทรงผมทรงใหม่ที่เรายังไม่เคยใช้ถูกปะดังนั้นเราก็ต้องใช้กันหน่อยซึ่งผมเขาเนี่ยจะมีความแบบแซมสีชมพูนิดนึงนะคะจะเดี๋ยวเราปรับหน้าม้าเนี่ยให้เหมือนกับสีเปียก่อนนะคะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะน่าจะเหมือนที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ปรับอันนี้เป็นสีเหลืองแล้วอีกอันนึงจะเอาเป็นชมพูอ่อนแบบนี้เป็นแซมแซมสีชมพูไฮไลท์เหมือนกับต้นฉบับเวอร์วิน่ารักนั่นเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต่อไปนะคะเราไปเลือกหน้ากันต่อดีกว่าซึ่งหน้าตาเนี่ยพี่อันก็จะเอาเบลเบลเช่นเดิมเลยนะอุ๊ยอันนี้ดูเข้ากับน้องมากเลยค่ะแต่สีผมดูโดดไปนิดนึงนะคะณจุดจุดนี้รู้สึกว่าสีหน้ามาจะโดดไปหน่อยโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆปรับนะคะให้มันแบบคล้ายกันมากที่สุดเนาะคือเนื่องจากว่าทรงผมเปียเราไม่สามารถมาเลือก layer สีแบบนี้ได้ไงเขามีสีที่แบบว่า fix แล้วก็กำจัด จำกัดไว้เออเขามีสีที่แบบจำกัดไว้แล้วอะเราก็เลยต้องมานั่งเลื่อนเองแบบนี้นะคะโอเคก็ได้อยู่นะเหมือนยังเหมือนยังเหมือนเรานอทุกคนรถและก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะโอ้โห คนนี้เขามาแพ็คคู่อะมีทั้งแบบ Devil แล้วก็ Angel เลยนะคะแต่ว่าเขาสลับกันนะความจริง Angel ต้องขึ้นก่อนดิฉันไม่ยอมให้สามพอ <laughs> เกี่ยวปะไม่เกี่ยว Oh my ทำไมเขาไม่ใส่ปีกแบบ devil หน่อยอ่ะทุกคนคือคือมันไม่ devil อ่ะให้สองดาวได้ไหมมันแค่เสื้อสีดำมาเธอเนี่ยมันก็ต้องมีปีกแบบนี้ปะคะเป็น fairy เนี่ย angel เนี่ย angel เห็นไหมคะสวยไหมคะเลิศไหมคะปังไหมคะและผู้ชนะนั่นก็คือ เอา คนที่บอกว่า devil ได้ที่หนึ่งเฉยมาในธีมของปิกนิกนะคะเราคิดว่าเจ้าหญิงแห่ง Swan Lake เนี่ยน่าจะเข้ากับน้องที่สุดเลยนะคะในธีมปิกนิกนี่เออเราก็แค่เติมแบบว่าถือตะกงตะกร้าแต่ว่าแต่งตัวเป็นน้องแบบเนี้ยเออมันก็ได้อยู่มีใครเคยดูเรื่องนี้ไหมคะเรื่องนี้แอบเก่าประมาณนึงแล้วนะเพราะว่าพี่อันดูตั้งแต่เด็กๆเลย <laughs> โอเคเราจะเอากระโปรงเป็นแบบนี้นะคะซึ่งกระโปรงเขาเนี่ยจะเป็นฟ้าพาสเทลแล้วก็แบบชมพูพาสเทลสลับกันนะคะซึ่งเราก็คิดว่ากระโปรงตัวนี้แล้วก็กระโปรงบัลเล่อันเนี้ยน่าจะเข้ากันอยู่นะคะเป็นแซมชมพูต้องเป็นชมพูอ่อนๆประมาณนี้เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหมอ่าขอชมพูกว่านี้อีกนิดนึงนะคะมันต้องเป็นแบบความละมุนตุ้นแบบอุ้ยพาเทลเนี่ยอันนี้ก็ดูเข้มไปปะอ๋อขออีกนิดนึงขอปรับอีกนิดนึงนะคะสำหรับสีชมพู ได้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 มันต้องเป็นแบบชมพูอ่อนๆความจริงมันต้องเป็นขนนกด้วยซ้ำแต่ว่าเราไม่มีไงอันนี้ก็ขับคายขับคายอยู่ก็ได้อยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยข้างบนก็ต้องมีความเป็นขนนกก็เอาปุยปุยกับชุดนี้เลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีระบายด้านบนไงเสื้อตัวไหนก็จะเป็นสีชมพูอ่อนเนาะตัดกับสีฟ้าแบบนี้อุ้ยน่ารักมากเลยอะ ไม่คิดเลยว่าแบบอยู่ด้วยกันแล้วจะน่ารักแบบนี้ตัวเส้นก็จะเป็นสีฟ้านะคะส่วนตัวโบเราจะเอาเป็นสีชมพูก็แล้วกันมันจะได้ดูแบบเข้ากันแบบสุดยอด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 โอเค อ่ะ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 เราใส่สร้อยสีขาวเช่นเดิมเลยนะคะเราจะแบบว่าใช้สเต็ปเดิมเลยนะคะสำหรับสร้อยสีขาวของเราแล้วก็รองเท้าคู่นี้ ซึ่งรองเท้าเขาเนี่ยจะออกเป็นสีแบบ สีแบบแดงแดงแดงน้ำตาลเหมือนยังไงอะเหมือนสีสนิมเหรอสีกะปิเออเขาเรียกว่าสีกะปินะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเลิศเลิศกันไปนะคะโอ้ยเอาดีๆคือแบบสีฟ้าอ่อนกับสีชมพูอ่อนก็คือเข้ากันสุดเข้ากันแบบไม่มีปี่ไม่มีคุยเข้ากันมากสวยมากเลิศมากเลิศเวอร์เลิศเฟอร์ไปเลยนะคะอุ๊ยเป็นไงน่ารักไหมทุกคนน่ารักอยู่นะเอาดีๆเอาดีๆนะว่าไม่ได้โอเคต่อไปเนี่ยสังเกตว่าบริเวณแขนเขานะคะจะมีความเป็นปุยๆเนาะเราก็จะมีเครื่องประดับแค่ถุงมืออันนี้นะคะ ที่มันจะปุยบริเวณแขนได้ โอเค เราจะก๊อปปี้สีผิวนะคะ ก๊อปปี้เกยป๊อปก๊อปปี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอามาวางตรงถุงมือเลยนะคะ เว้นบริเวณ fur ไว้นะทุกคนวางแค่บริเวณถุงมือ เออ ที่เนี้ย มันก็จะดูเหมือนแบบสีมือเราแล้วนะคะ มันก็จะดูเหมือนว่า เอ้ย ใส่แค่เครื่องประดับค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ใส่เครื่องประดับเฉยๆสร้อยก็จะเป็นอัญมณีสีฟ้าเลยนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ คือมันน่ารัก อื้อหือ น่ารักแบบสุดอะไรสุด มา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 เรามาแต่งหน้าโซนข้างนอกกันบ้างนะคะโอ้ อะไรมันจะหน้าตาน่ารักบกเบลขนาดนี้คะมามามาเลือกทรงผมกันดีกว่านะคะ เอาเป็นทรงไหนดีนะ อุ๊ย ทรงนี้น่าจะแบบเหมือนน้องที่สุดเลยค่ะอู้เหมือนมาก เหมือนต้นฉบับมากเลยสำหรับทรงผมทรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะมัดเหมือนแบบครึ่งหัวไปด้านหลังอะไรแบบเนี้ยวิเลิศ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 เราขอเพิ่มแบบจะงอยผมนิดนึงนะคะ เพื่อความปังเนาะอู้ ก็จะเป็นประมาณเออไม่ไม่อุ้ยนี่นี่นี่ได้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 เลิศปังปัวที่สุดยืนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ความจริงอ่ะเจ้าหญิงคือเสร็จแล้วนะ แต่เราจะเอาให้เข้าธีมนะคะ เราก็ต้องมาเลือกเป็นแบบว่าตะกร้าปิกนิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วยอู้ น่ารักสุดอะไรสุดทุกคน เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะแบบแต่งธีมเจ้าหญิงอะทุกคนเราก็สามารถแบบพลิกแพลงแล้วก็ปรับเป็นปิกนิกได้เห็นปะเห็นปะเห็นปะซึ่งเจ้าหญิงพระองค์เนี้ยเขาจะแบบเหมือนหลุดเข้าไปในป่าปะแล้วก็มีอัญมณีไปวางในต้นไม้อะไรสักอย่างอะทุกคน เดี๋ยวต้องกลับไปดูซะแล้วอยากดู <laughs> ไม่ได้ดูนานเลยอะเออเราก็จะปรับสีพวกดอกไม้นะคะเป็นสีอ่อนๆเนาะดอกไม้ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับสีหมวกให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ สวยเลิศปังและแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะโอ้โห นี่เธอปิกนิกที่ไหน ปิกนิกที่ทะเลหรือเปล่า แต่ก็สวยแต่ก็ปังอยู่ก็ได้อยู่ แต่เหมือนอยู่ทะเลมากกว่าให้สามดาวก็แล้วกันอ่าเลิศนะ อันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบสวย สวยเธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัสเลยอะทุกคนให้สี่ดาวไปเลย สีเหนือมันขี้โกง และนี่ค่ะ เจ้าหญิงแห่งสวอนเรกของเรานะคะเป็นไงคะ สวยไหมมาในธีมปิกนิกปิกใจนะคะเลิศไม่ไหวเลย และผู้ชนะนั่นก็คือ ไม่มีเรา โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่อันต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ